สวัสดีค่ะ มารีวิวแคมปิ้งพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งวิวเบิ่งแคมปิ้งค่ะ แคมปิ้ง มารีวิวแคมปิ้ง หน้าร้อนตอนนี้ก็ยังท่องเที่ยวอยู่พี่น้อง ยังมีพักร้อนอยู่ค่ะ พวกฝรั่งเขาเจ้าพักร้อนกันอยู่ แคมปิ้ง เอาอันเต็นท์ เอารถแคมปิ้งมาจอดค่ะ มีห้องน้ำ มีหม่องอาบน้ำ มีร้านอาหาร มีหม่องอาบน้ำ ล้างถ้วยล้างจาน มีห้องน้ำให้อาบน้ำพร้อมค่ะ มื้อนี้สาวกาฬสินธุ์บ่ไกลจากบ้านสาวกาฬสินธุ์ค่ะ พอดีสาวกาฬสินธุ์ก็เลยมาเอาภาพเอาวิวมาให้เบิ่งค่ะ เอากลับมาก่อน มันสิติดผู้อื่นเขา อาจสิบ่ได้ทักทายเด้อพี่น้องเด้อ อันออกมาถ่ายอยู่ข้างนอก มือถืออีกอันหนึ่งบ่ทันได้เอามาเปิดเบิ่ง ได้ทักทาย เพราะว่าบ่ได้อันเฮ็ดคลิปตัดต่อ ก็เลยอาศัยไลฟ์สดลงเอาค่ะพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์เอาไลฟ์สดลงเอา พ่อใหญ่ลาวอันนี้อยู่ พ่อใหญ่ลาวไปเอาไอศกรีมอยู่พี่น้อง ข้อยก็เลยมาไลฟ์สดอีกหม่อง ไลฟ์สดอันมันบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปลง ก็เลยอาศัยไลฟ์สดเอาพี่น้อง เอาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งเอา นี่ล่ะพี่น้อง ตึกหม่องเช่า เขาเฮ็ดเป็นอันโรงแรม ดีบ่พี่น้อง เป็นท่อแคปซูล นี่หม่องสถานที่ หม่องนอน หม่อง คืนหนึ่งก็หลายบาทอยู่ต่อคน เป็นพันสองพันพู้นล่ะ นี่ก็ดี บรรยากาศก็โอเคอยู่ พ่อใหญ่ลาวซื้อไอศกรีมแล้วลาวไปอยู่ไสน้อ ทางนี้ก็เป็นสวนหย่อมค่ะพี่น้อง เป็นสวนหย่อม คนก็มาพักผ่อนมานั่งเล่นกัน เป็นสวนหย่อม เป็นหม่องนั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจ ก็บ่ไกลจากบ้านสาวกาฬสินธุ์พี่น้อง ภูเขา ดินฟ้าอากาศ นี่ก็สนามเด็กเล่นเด็กน้อย นี่ก็โรงแรมแคปซูล ห้องแคปซูล มีสนามให้เด็กน้อยเล่นพร้อม ก็ดีอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ อ๋อ พ่อใหญ่ลาวไปฮอดพุ้นแล้ว ข้อยยังบ่ทันเห็นอยู่ ไปก่อน <laughs> เดี๋ยวดึงอันขาไม้เซลฟี่ก่อน ไปแต่ยามเหิงบ่สิบ่เห็น บรรยากาศทางหลัง เด็กน้อยเล่นชิงช้า เด็กน้อยเล่นชิงช้า ถ่ายใกล้บ่ได้ย้านติดเขาพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งภาพเบิ่งวิวนำกัน ไปเบิ่งไกลๆก็อาจสิเห็นอยู่ดอก เดี๋ยวเด้อ ข้อยอันนี้ก่อน อาจสิอันนั้นแหน่จักหน่อย คนมาแคมปิ้ง มาย่างบาร์บีคิว พ่อใหญ่นั่งกินไอติมอยู่พุ้น บาร์บีคิวพี่น้อง อากาศ ถ่ายไกลๆได้อยู่ดอก แต่ว่าคันถ่ายใกล้ เห็นหน้าเห็นตาเขาก็สิอันนี้ สนามหญ้าก็เขียวอย่างดี I think you and too long then I not see. <laughs> สกปรกไหมนะ
Das nehmen sonst schmelzen.
Yeah. โอเค กินไอติมกัน
Man go storm dort. Dann direkt am Beach, komm. Ich go der schön.
You come too long here?
2 Stunden, ja.
<laughs> 2 hour.
<laughs>
<laughs> บรรยากาศวิวสวยๆ บ่ได้ถ่ายอันคลิปลง ก็ถ่ายไลฟ์เอา Very nice. โอ๊ย ตูด <laughs> กินไอศกรีมพี่น้อง ไอศกรีม ไอศกรีม นั่งกินไอติม ชมวิว Then after where you go?
66.
สตรอเบอรี่ไอติม
You like the barbecue?
อือฮึ
Top. Exotic, sehr gut. Name jetzt Exotic, nicht mehr.
Where is it?
Aber Ice Cream, nicht mehr Solelo.
This one good แบบนี้ Taste very good. <laughs> กินไอติม
Da hinten kam mit Pepe.
อือฮึ กิบเอาสบาน เดี๋ยวสิแพนกล้องให้เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศ ภูเขา มีแม่ญิงสองคนลงเล่นน้ำ Is cow ฮะ Rudi?
Ice cream ist nicht heiß.
No, in water. บรรยากาศภูเขาเห็นบ่พี่น้อง ฝั่งทางพุ้นแม่นคนมาบาร์บีคิว ถ่ายไกลๆ จั่งสิได้อยู่ดอก เพราะว่าคันถ่ายใกล้ๆ ย้านนั่นเขาละเมิด ห่านก็มีเด้อพี่น้อง ห่านหลายๆ มีห่าน มีเป็ด แล้วมากินขนมนำคน กินขนมปัง เป็ดลอยน้ำ เป็นแถวอยู่ ฝั่งทางพุ้นก็ได้ ถ่ายใกล้บ่ได้ดีแล้วล่ะ จั่งบ่ติด
Hast du nicht tief?
อีกฝั่งทางหนึ่งก็ภูเขา This is the boat they fahren ค่ะ this is the boat. You see those over there. รีวิวส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อย่าลืมฝากกดถูกใจ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้สาวกาฬสินธุ์นำแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ